ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone. Welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะ Here I am right now at the Divine Medical Center นะคะเพื่อน อยู่ที่ Divine Medical Center นะคะ ตอนนี้เนาะ ก็มารอคุณสานะคะ เข้าไปตัดเล็บเนาะ เข้าไปตัดเล็บอยู่ในคลินิกนี้นะคะ ก็เลยพี่บายแวะไปห้างมาเนาะ ก็เลยเอารถมาจอดอยู่ที่หน้าร้านคลินิกตรงนี้เลยถ่ายคลิปสักหน่อยนะคะเพื่อนอากาศดีๆนะคะ วันนี้แดดออกเนาะเพื่อน นี่วันนี้แดดออกนะคะ Beautiful day today here นะคะเพื่อนที่ออสเตรเลียวันนี้อากาศดีนะคะ ไม่หนาวมากนะคะเพื่อนนี่เห็นบ่เห็นเป็นบรรยากาศDivine Medical Center นี่นะคะ บรรยากาศดีแต่คนข้างในเยอะนั่นเพื่อน พี่บายเคยเข้าอยู่ก็คนข้างในก็เยอะแต่ว่าเราถ่ายทำคลิปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปถ่ายทำข้างในเนาะเพื่อนมันเป็นการจับจ้วงเกินไปเราเลยถ่ายทำบรรยากาศข้างนอกรอบนอกให้ดูนะคะ เห็นบ่บรรยากาศดีๆนะคะ อากาศดีหลายพี่น้องงามงามอยู่ต่างจังหวัดมันดีตรงนี้นะพี่บ่ายชอบว่าทำไมชอบอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้นะเพราะว่าไม่มีควันดำเพื่อนเรายืนอยู่ข้างถนนอย่างนี้ก็ไม่มีควันดำจากรถเลยนะเพื่อนไม่มีแบบว่ากลิ่นควันกลิ่นอะไรจากรถมาให้เราได้กลิ่นเหมือนบ้านเราแปลกไม่เข้าใจว่าทำไมที่นี่เราไม่เห็นมีรถเป็นควันดำเลยเพื่อน แล้วก็ไม่เคยมีฝุ่นขับรถผ่านฝุ่นตลบอบอวนอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยโดนนะ รู้สึกว่า อันนี้เรื่องจริงเลยนะ รู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่ออสเตรเลียพี่บายมีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าอยู่เมืองไทยเยอะนะ ดีขึ้นมากเลยตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าจากการที่เราหนึ่งทำงานไม่เยอะใช่ทำงานไม่เยอะแล้วก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะ fresh air นะถึงแม้บางช่วงหน้าหนาวก็จะหนาวช่วงหน้าร้อนก็จะร้อนนี่ก็มันเป็นอากาศปกติ แต่ว่าการที่เรามีสุขภาพได้รับธรรมชาติไม่ได้รับฝุ่น ไม่กดดันไม่เครียดนะ ก็เลยทำให้เรามีสุขภาพดีนะเพื่อนก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่เนาะกับมีความรู้สึกดีๆ ก็เลยอยากมาเล่ากับความรู้สึกดีๆ ให้รับฟังกันเพื่อนเห็นปะ งามไปตามแบบระบบแบบ ต่างจังหวัดก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนจะให้มามีรถเยอะเหมือนในเมืองหลวงมันก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนแต่ก็เราพอใจในสิ่งที่เรามีนะเรามีความสุขกับชนบทบ้านนอกบ้านนอกนะคะค่อยเป็นคนบ้านนอกมาอยู่เมืองนอกก็ต้องอยู่บ้านนอกนะคะเพื่อนขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะถ้าเกิดมีโอกาสดีๆเราจะมาถ่ายทำ ที่ตรงใดให้รับ ชมรับฟังนะคะรอตามไปดูนะคะนี่นะ สวัสดีค่ะ